สบายดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสูซามต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวเมื่อนี้พวกเราจะมานำสนเสนอนิทานเรื่องเท้าซี่ทนเซ่งแมนตัวอย่างคองวรรณคดีาศาสน่าเรื่องหนึ่งสูทานฝังรายละเอียดจะเป็นแนวเด้อนั้นเซินทานหับฟังพร้อมกันเลยมีเมืองหนึ่งซอวาเมืองเป่งจาน ปกครองโดยพญาอาทิตย์พระองค์ปารธนาเอาบุตรหญิงสายผู้ประเสริฐลงมาเกิดนำจากนั้นพระอินทร์ได้ทรงเท้าซีทนและนางมโนลาลงมาเมื่อฮอดกลางทางทึกลมพายุปัดเปา่าเข้าทางังโซงจึงได้ผัดพากจาก,กันไปตกอยู่ขนและแห้งหุ่นเท้าซีทนได้มาเกิดนุนพญาอาทิตย์ ผู้คองเมืองเป็งจานส่วนนางมโนลาได้ไปเกิดนำพญาล่วงผู้คองเมืองไกลลาดอยู่ภูเงิน เมื่อเท้าซี่ทนใยญ่ขึ้นมาเป็นเบาก็คิดยากได้มาให้ซี่มานอนซน้อนต่อมาวันหนึ่งนายผ่านเนื้อได้สร้างลาเมียเพื่อไปเที่ยวปลาลาเนื้ออยู่ปลาหิมะผานพอดีไปเห็นนางมโนลาพร้อมด้วยนางกินนาลีทั้งจิตลงลิ้นน้ำอยู่น้องสะพังแห่งหนึ่ง นายผานก็คิดยากไดจึงเหดบวงแล้วไปห้างอยู่เข็มน่องนั้นนางมโนลาไปทึกบวงข้องนายผานนายผานจึงเอานางมโนลามาถ้วยเกเท้าซี่ถุนเท้าซี่ถุนจึงได้นางมาปิ่นมาเฮซี่และยู่ห่วมกันอย่างมีความสุข ลัางจากนั้น่อมาบ้านเมืองได้เกิดมีสง้ขามหาวีท้าวซี่ถนจึงนำลีพลโยธาออกต่อสู้ในเวลาท้าวซีถนออกไปต่อสู้นั้นมีคืนหนึ่งพอของท้าวซี่ถนซึ่งเมนพญาอาทิต์ ฟันหายว่าไสอยู่ท้องคล้องตุนฟุงออกไปทั่วเมืองเมื่อเอาหม้อห้วนมาทำนายเบิงว่าอยู่เมืองเป่งจานจะเกินเฮ็ดหายดังนั้นจะต้องได้ฆ่ามาโนลาผู้เป็นลูกพลยไปบูษาพี่ยักล่วงแล้วจึงจะให้ยออหให้เข่นใดเมื่อนางมาโนลาหูขาวคิดยานกาลัว้ลยจึงไปข้อหองนำเมยญา ซึ่งแม่นแม่ข้องเท้าสิถนเพื่อบินไปห้าเมืองไกลลาดส่วนเท้าสิถนก็มีเหตุเกิดขึ้นคือไส้ขอคาดตกลงในเวลากินข้าวและดอกไม้ที่นางมโนลามอบให้ก่อนจะออกเดินทางก็แหว้วแห้งหลงในงเมื่อส่งคามสิ้นสุดหลง ท้าวซีทนกลับมาเมืองเป็งจานแต่โบเฮนมาเฮซี่ก็เลยห้องให้ขึ้นย้อนความคิดฮอดคิดเท่งไล่ท้าวซีทนตัดสิ้นเจอสร้างลาพาบิดามารดาแล้วไปนำมาเฮซีโดยมีนายผานพร้อมด้วยภัยพลเนเมืองไปส่งท้าวฮอดปลาดงแห้งหนึ่งหลังจากนั้นท้าวซีทนก็ได้หับการซวยเลือดจากพาลุซี่ พอินและสัตว์อื่นๆอ,อีกในเวลาเดินทางผ่านไปได้เจ็ดปีกว่าจึงไปฮอดเคส่แแดนเมืองไกลาดพอดีนางสนุมมาตักน้ำไปให้หนางมาโนลาอาบท้าวซีทนจึงซวยโอกาสเอาแว่นที่นางฟากไว้นํำพพลือซี่อยู่กลางป่าลักปอนลงในเต้าน้ำ เมื่อนางมานุลาเอาน้ำมาอาบแว่นเลยสุบเข้าไปเนนิ้วมือของนางนางนึกอยู่ในเจว่าตองแมรผะซ้า,ามีข้องตงนนำมาหา้าแล้วจึงไปรายงานให้พระบิดาหับทราบน้ำ หลังจากนั้นนางก็อเตงโภษนาอาหารเครืองนุ่งข้องทื่อย่างครบถ้วนให้คนเอาไปถ่ายกเกท,ท้าวสี่ทนอยู่เหนาลาแห่งนั้นแล้วก็เสินเท้าเข้าสู่เมืองไกลาดพะบิดาของนางมณุลามาซืบท่ามห้าหลายละเอียดเมือ่อทราบกไปส่ยาเหตแล้วกกมวมนางมณุลาผู้เป็นลูกสาวให้เป็นมะเหสีท้าสี่ทนคือเกา จากนั้นทังโซ่งจึงอยู่่วมกันยางมีความสุขเมื่อหมดอายุสั้งข้้นแล้วทังโซ่งก็เลยขึ้นเซเวยสุขอยู่บนสวรรค์สันฟ้าผ่านไปนั้นทานได้หับฝังนิทานเรื่องเท้าซี่ถนโดยย่อข้อขอบใจข้อมูลจากสถาบันคน้นคว้าวิทยาศาสตร์การศึกษากระทรวงศึกษาธิการและกีฬา ในคลิปต่อๆไปพวกเฮาจะมานำสนเสนอรวรรณคดีประเภทอื่นๆสูุทานฟังอีกว่างวาทานจะติดตามหับฟังนำกันเนาะ ข้อขอบใจทุกท่านที่ติดตามก่อนจากกันเมื่อน,นี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้สรซ้ำต่อไดเดอ้อท่านจึงจะได้ฮับความฮู้และข้อมูลดีๆจากพวกเราเป็นประจำแล้วพบกันมาในะคลิปต่อๆไปสบายดี